สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มา ขนต้นมันนะครับ วิธีคัดเลือกนะครับ ต้นมันเพื่อทำ เพื่อทำต้นพันธุ์นะครับ เราสังเกตนะครับ ต้องเป็นต้นที่ไม่มีเพลี้ยลงนะครับ และตาใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ตาของต้นมันนะครับใหญ่ๆทีนะครับ เราต้องเลือกต้นใหญ่นะครับ สาเหตุที่เราต้องเลือกต้นใหญ่เพื่อให้ เวลาเราไปปลูกนะครับต้นจะได้แข็งแรงนะครับต้นเล็กอย่าไปเอานะครับพี่น้องครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ เนี่ยครับสายพันธุ์แปดเก้านะครับ เลือกต้นพันธุ์นะครับที่เราคงไว้นะครับ สามต้นนะครับ สามต้นเราตัดออกต้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามครับคลิปสั้นๆคลิปดีๆมีประโยชน์นะครับ ดาบแอลสุรินทร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ